สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางวันศุกร์วันที่ 20 เดือน 6 แก่มิถุนายน 2568 จ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมวันที่ 19 จ้า เลขเด่นให้เด่น 3 กับ 5 กันเด่น 8 สำหรับนอยมัดรวม ผลจ้ารอบเฉพาะกิจรอบแรก 5 18 ล่าง 93 18 เข้า 81 ชุดกันจ้า สำหรับ 2 ตัวล่าง 93 ชุดเด่นของเฮาเด่น 3 มาจะจับคู่ไปบ่ถึง 39 เนาะถึง 38 มา 93 รอบเฉพาะกิจเกือบเด้งบนล่าง มาเด่น3รุด3จ้า 2 ตัวล่าง สำหรับน้อยรอบพิเศษจะ144ล่าง 93 โอ้โห 932 เด้งกันช่วงนี้เนี่ยฮานอยหูซื้อว่าสิประหยัด ตัวเลขคักเนาะมาแต่ตัวเก่าๆเนาะจ้า เอาเฉพาะกิจมาออกพิเศษเอา พิเศษมาออก VIP ไปจังสันเนาะ สำหรับ 93 2 ตัวล่างรอบพิเศษกระจับคู่พลาดไปเนาะตัวบทจับนี่คือมาแบบเด้งๆเลยเนาะ39 39 93ไปบ่ถึงจะถาบ่สันโอ้โห2เด้ง เด่น3รูด3ของเฮามาจากสำหรับพิเศษ2ตัวล่างจ้า สำหรับน้อยรอบ ปกติจะ288มาเลขเบิ้ล ล่าง10พลาดไป สำหรับน้อยรอบ VIP จะ878ล่าง44 44จ้า สำหรับ878 VIP นี่ก็จับคู่พลาดไปเนาะชุดกันของเราเด่น8จับบ่ได้78จ้า สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยเนาะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าโอ้โหปังมาแบบ2มื้อ3มื้อติดมื้อนี้ มิดจัดเนาะ โอ้โหมาซะแบบนี้ก็ ปวดหัวอยู่เนาะ มาซะเลขเบิ้ลเลย93 93กระจับบ่ได้ สำหรับเลขเบิ้ลก็ให้22เนาะเขามา44 44 88เลขเบิ้ลสิมา22ให้กับบ่ได้เนาะ วันที่20มื้อนี้ตามต่อจากสำหรับฮานอยของเฮาจ้ามื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะติดตามแม่จอยได้แค่2ทางนี้ทางเดียวด้วยจ้ะแม่จอยบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้า ฝากด้วยละค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้า น้อยมัดรวมมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น4กับ9 45 46 47 48 94 95 96 97กันจากกัน5 0 5 1 5 2คู่สุดท้ายคือ53 3ตัวบน495 146 528 528กับ965ตัวเน้นจะฮานอยมัดรวมมื้อนี้เน้น3ตัวบนเน้น528 146เน้น695ดีกว่าจ้ะ52 53 96 94 46 47สำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือรวมถูกน้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP จ้าแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC เนาะมักตัวฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะขอให้มาเต็มๆ4น้อยเลยละกันจ้าสำหรับฮานอยลงให้2สูตรจ้ามัดรวมกับแยกน้อยถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับชมเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า